สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลูอิส มานูเอล ดือมากายายส์ ดืออาบูแกวืโลซูซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยนายลูอิส มานูเอล ดือมากายายส์ ดืออาบูแกวืโลซูเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอับดุลแลบาโรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลประจำประเทศไทยนายอับดุลแลบาโรได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเซเนกัลประจำมาเลเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางซันดีอานาเบลดาบิลาซันโดเบลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐนิการากัวประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐนิการากัวประจำประเทศไทยนางซันดีอานาเบลดาบิลาซันโดเบลได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐนิการากัวประจำญี่ปุ่นด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางรุกซานาอับซอลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยนางรุกซานาอับซอลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิก ค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ สามสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะไพรม์รีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบเอ็ด ภายใต้โครงการ To Be Number One จัดขึ้นปีละสองครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษาโดยจัดสรรโควต้าให้สมาชิก To Be Number One อายุ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ปีทั่วประเทศปีนี้มีสมาชิกเข้าร่วม สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนที่จะได้รับการพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม อย่างถูกต้องและเหมาะสม ไปพร้อมกับความสนุกสนานเพลิดเพลิน ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ ได้ประสบการณ์และมีเพื่อนใหม่ เกิดสังคม เกิดเครือข่ายให้เยาวชน ได้ฝึกช่วยเหลือตัวเอง รู้จักปรับตัวในการอยู่ร่วมกับคนอื่น โดยใช้กระบวนการกลุ่ม สร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เช่น ค้นพบความสามารถของตนเอง การนับถือ ภาคภูมิใจ และเห็นคุณค่าในตนเอง โดยให้เลือกทำกิจกรรมที่สนใจและชื่นชอบ มีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอล ใช้วิธีการสอนหรือฝึกฝนแบบไม่กดดัน ซึ่งมีความเหมาะสมสำหรับกลุ่มเป้าหมาย และสอดคล้องกับแนวคิดของโครงการ ที่เน้นให้เรียนรู้ในลักษณะ Play and Learn เพื่อให้เติบโตเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ มีความคิดเชิงบวก ไม่ท้อถอยง่าย มีความพยายาม รู้จักเสียสละอดทน มีความภาคภูมิใจและมั่นใจในตนเอง สามารถดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่างมีความสุข พบว่ากิจกรรมที่ทำให้สมาชิกค่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากที่สุด คือการแสดงความสามารถเฉพาะพระพักตร์สมาชิกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้าน เช่น การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทัศนคติเชิงบวก การทำงานเป็นทีม บุคลิกภาพที่เหมาะสม และสามารถนำความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่ได้พัฒนาจากโครงการ ไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนสมาชิกในโรงเรียน และชุมชนของตนเองนอกจากนี้พบว่าพี่เลี้ยงพิเศษ ซึ่งเป็นเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเข้าค่าย มีจิตอาสาและเป็นแบบอย่างอันดีงามให้น้องๆรุ่นต่อไป โอกาสนี้ทรงฟังคำกราบทูลของสมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ สามสิบเอ็ด แล้วได้มีพระดำรัสแก่สมาชิกค่าย
ยังไงก็ตามฟังน้องๆพูดแล้วก็ดีใจมากเลยที่ค่ายของเรามีประโยชน์และทำให้น้องๆมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นรวมทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปอย่างมีความสุขมีเป้าหมายที่จะช่วยกันสานต่องานในโครงการ To Be Number One ต่อๆไป การเรียนรู้ในค่ายให้ประโยชน์หลายอย่างทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งพวกเราทุกคนก็คงรู้สึกคล้ายๆกันเราไม่มีการแบ่งพวกแบ่งภาคแบ่งเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมใดๆทั้งสิ้น จนที่สุดทุกคนก็ยอมรับว่าเราเหมือนครอบครัวเดียวกัน ที่ผ่านมาแต่ละรุ่นมีเรื่องราว
หลักสูตรและกระบวนการของค่ายเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะต่างๆ ได้แก่การให้คำปรึกษาเบื้องต้น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เพื่อพัฒนาตนเอง และกลับไปเป็นผู้นำจัดกิจกรรม การพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำ รวมทั้งพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่สมาชิกสนใจ เช่น การแสดง การเต้น ร้องเพลง ศิลปะ ภาษา ดนตรี กีฬา เพื่อให้สมาชิกนำไปต่อยอดในอนาคต
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้าย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้าย โดยเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในการนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แปด คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม เก้าร้อยสามสิบแปด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งมั่นบ่มเพาะนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมควบคู่กับการพัฒนาท้องถิ่นอาทิด้านการพัฒนานักศึกษาได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดผลงานวิศวกรสังคมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานเรื่องการพัฒนาผ้าขาวม้าศิลาแลงกำแพงเพชรเพื่อสร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมด้านหลักสูตรได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดสถาบันอุดมศึกษาเชิงพื้นที่ดีเด่นผลงานการพัฒนาบัณฑิตเพื่อยกระดับทักษะชั้นสูงด้านโลจิสติกส์สู่การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากได้พลิกโฉมมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างจุดเน้นในการพัฒนาท้องถิ่นมีแผนการดำเนินงานเป็น Future Food Hub เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในพื้นที่ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี มาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานสร้างสรรค์นวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมพัฒนาหลักสูตรให้มีความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับและรองรับความต้องการของผู้ประกอบการและสังคมในทุกด้านตลอดจนมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีความเป็นนานาชาติด้วยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและมีทักษะในระดับสากล สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สี่ วัน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดซ้ำขณะเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พันตำรวจโทไกรวิทย์สมบูรณ์พันตำรวจโทสมโชคมั่นคงและจ่าสิบตำรวจอนุพันธ์รอดด้วงเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดซ้ำขณะพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าบริเวณถนนสาย สี่ศูนย์ห้าหก บ้านกูวาหมู่ที่ห้าตำบลริโกอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสามนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนที่จังหวัดนครสวรรค์ ที่โรงแรมเดอะพาราดิโซ เจ เค ดีไซน์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดารองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จัดขึ้นภายใต้ด้วยศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ภายในงานมีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในระดับชุมชน เน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษา และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านผ่านกิจกรรม อาทิการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการใช้แอปพลิเคชัน เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียนและชุมชน การสาธิตวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น และแนวทางปฏิบัติหลังถูกสุนัขกัด รวมถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า จังหวัดนครสวรรค์เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของการดำเนินโครงการ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ตัว และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน วันนี้ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันอาทิชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่สามสิบห้าและประชาชนจากหมู่ห้าตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ทางสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสามจุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและอาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เมืองนครสอง